หลังนี้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เตรียมส่งวันนี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ ผมป๋อมบ้านน็อคดาวน์ครับผม นี่วันนี้งานบ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมส่งเดี๋ยวทีมงานเราจะมาขึ้น เย็นวันนี้แล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมพามาดูวันนั้นที่ช่างกำลังทำกำลังบิ้วกันอยู่เนาะมาวันนี้ก็ถือว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือแค่เก็บรายละเอียดอีกทีที่หน้างานนะครับ ซึ่งหลังนี้นะครับเราจะไปส่งกันที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งเป็นบ้านที่ผมแนะนำอีกอย่างหลังหนึ่งเลยเพราะว่าหลังแบบนี้นะครับมีครบทุกอย่างเลยนะครับ มีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็ราคาราคาไม่แรงด้วยเดี๋ยวราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมแจ้งไว้ให้ท้ายคลิปมาเดี๋ยวเดินชมรายละเอียดรอบๆบ้านกันก่อนนะครับเดี๋ยวพามารีวิวกันก่อนที่จะไปส่งลูกค้านะเผื่อมีใครอยากได้มีใครสนใจบ้านสไตล์นี้ทรงนี้ ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับบ้านขนาดหน้ากว้างสามเมตรลึกลงมาหกเมตรห้าสิบเลยนะครับมีพื้นที่ระเบียงด้านหน้ามีห้องนอนมีห้องน้ำในตัวนะครับงานจะเป็นงาน ภายนอกจะเป็นงานไม้จริงนะครับภายในกรุยิบซ้ำให้เรียบร้อยนี่เมื่อวานทีมกระจกก็เพิ่งมาติดมาใส่กระจกเสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของอ่าหน้าต่างช่องกระจกอะไรต่างๆนะครับเดินชมรอบๆบ้านกันก่อนก่อนที่จะขึ้นไปดูบนตัวบ้านนี่อันนี้ตัวนี้ก็จะมีประตูหลังออกให้ด้วยเผื่อลูกค้าต่อเติมอันนี้ได้เหมือนกันนี่เป็นโซนด้านหลังก็จะมีกระจกมีช่องระบายอากาศนะครับสวยงามนะครับหลังนี้พาเดินชมรอบๆบ้านอันนี้จะเป็นส่วนโซนด้านหน้านะครับอันนี้เป็นโซนด้านหน้าก็จะมีในส่วนของม้านั่งนะครับหน้าบ้านมีระเบียงมีม้านั่ง แบบนี้นะครับมีพื้นที่นั่งด้านหน้าโอ้งาน ลงสีก็ถือว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือไปเก็บอีกทีหน้างานนะครับนี่งานไม้สวยๆเลยนะครับทุกคนนี่ งานไม้ได้สวยเลยนะครับหลังคาแล้วก็ใส่ฉนวนความร้อนให้เรียบร้อยนะครับ ภายนอกชายคาแล้วก็กุนะครับบ้านก็จะเป็นงานไม้จริงนะครับเป็นงานไม้จริงสวยๆเลย สวยงาม หลังใหญ่อยู่นะไปไปดูบนตัวบ้านกันว่าภายในบ้านข้างบนบ้านมีอะไรบ้างมีอะไรให้บ้างไปเดินตามมาฝั่งนี้ดูบนตัวบ้านกันนะครับอันนี้ตัวนี้บันไดจะอยู่ด้านข้างบ้านนะครับอันนี้ในส่วนของบันไดมานั่งอะไรเราสามารถเลือกได้นะว่าอยากได้เอาไว้ฝั่งไหนนะเพราะว่าบ้านลักษณะบ้านลักษณะที่แต่ละอ่าแต่ละพื้นที่ก็เหมือนกันอันนี้ในส่วนของบันไดจะอยู่ด้านข้างแล้วก็มีประตูกันสัตว์เลี้ยงให้ด้วยนะมีกรล็อกให้เรียบร้อยนะครับมีประตูกันสัตว์เลี้ยงให้นะเข้ามาบนตัวบ้านขึ้นมาด้านบนเลย ขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นในส่วนของระเบียงระเบียงกว้างๆเลยนะทุกคนระเบียงขนาดอยู่ที่หน้ากว้างสามเมตรลึกลงมาสองเมตรเลยดูพื้นสวยงามเลยทีเดียวอันนี้ทีมช่างเขาเลือกคัดไม้ให้มันได้โทนเดียวกัน อันนี้งานพื้นยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวเราไปเก็บอีกทีหน้างานตอนที่เราติดตั้งเสร็จนะครับด้านหน้าก็จะมีในส่วนของม้านั่งนะครับอันนี้เป็นรูปตัว L ฝั่งนี้เลยนั่งพักหน้าบ้านได้ชิวๆสบายๆเลย กว้างนะทุกคนสองเมตรเลยนะตัวนี้ สามเมตรคูณสองเมตรเลยอันนี้ระบบไฟนะครับอันนี้ลูกค้าอันนี้ใส่เพิ่มเองนะอันนี้จริงๆแล้วหลังนี้ถ้าเรทราคานี้จะยังไม่รวมระบบไฟเราจะหย่อนเป็นสายไว้ให้แต่อันนี้ลูกค้าซื้อมาให้ทีมงานเราติดให้หรือว่าถ้าอยากให้ติดให้เลยก็สามารถคุยรายละเอียดได้นะ นี่พื้นที่หน้าบ้าน โอ้ทำดีนะทุกคนช่องระบายอากาศระบายแสงอันนี้ทีมงานก็ติดตั้งไฟเนี่ยลองไฟกันเสร็จเมื่อกี้เลย มีหลอดไฟให้ด้านบนกุให้เรียบร้อยไปดูในตัวห้องนอนกันนะครับ ห้องนอนนี่เปิดเข้ามาในห้องนอน ห้องใหญ่นะทุกคนไม่ได้ขี้เลี้ยวขี้เหร่เลยนะห้องใหญ่ๆเลยนะภายในก็กรุเรียบร้อยดูงานสวยงามเลยนะทุกคนดูงานฝ้าเป็นฝ้าหลุมแบบนี้ อันนี้หลอดไฟลูกค้าให้ใส่เพิ่มให้ได้นะเบรกเกอร์ไฟปลั๊กไฟ อันนี้มีหน้าต่างมีระบายมีหน้าต่างระบายอากาศระบายแสง ทั้งด้านข้างด้านหน้าด้านหลังเลยนะทุกคนนี่นี่ สวยงาม นี่พื้นก็เดี๋ยวไป ลงอีกทีนึงรับรองว่าเงากว่านี้แน่นอนพื้นเดี๋ยวเราไปเก็บรายละเอียดอีกทีนึงตอนหน้างาน อันนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ นี่ อันนี้จะมีห้องน้ำในตัวเลยภายในห้องนอนเลยนี่ทีมช่างกำลังทำงานกันอยู่นี่ให้ตากล้องเดินตามมาดูในห้องน้ำ ห้องน้ำตัวนี้เราจะรวมสุขภัณฑ์ปูกระเบื้องใส่ชักโครกใส่ฝักบัวให้ครบเรียบร้อยนะครับ นี่อันนี้เราจะติดตั้งให้ครบเรียบร้อยทีนี้ทีมงานกำลังทำการทำปูกระเบื้องยาแนวกระเบื้องกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดวันนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อย ฝั่งนี้มีประตูด้านหลังออกด้วยนะครับนี่ มีประตูหลังออกให้เผื่อลูกค้าเอาไปต่อเติมนะ ต่อเติมด้านข้างออกไปต่อชายคา ระเบียงด้านข้างนี่ลงไปนี่ก็ลงไปทำครุงทำครัวอะไรได้สบายๆเลย เหมาะเลยนะสำหรับใครทำบ้านสวนบ้านพักนะ นี่อยากได้บ้านแบบราคาไม่แรง แต่ว่าไม่ได้หลังเล็กนะ มีทุกอย่างครบในหลังเดียวแนะนำหลังนี้เลยนะครับ นี่เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดบ้านหลังนี้ เดี๋ยวถ้าไปส่งงานเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับ ถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้นะครับ เราขายในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่ได้หลังนี้ไปเลยผมว่าราคานี้คุ้มนะหายากนะ บ้านออปชั่นครบๆแบบนี้ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางช่องทางแฟนเพจบ้านน็อคดาวน์ by PSD ได้เลยนะครับ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ